เมื่อคืนนี้ตอนห้าทุ่มก็มีโทรศัพท์ซึ่งปกติผมจะรับโทรศัพท์ทุกเบอร์แม้ไม่มีชื่อเขาก็บอกพี่เอกครับผมโจผมไม่ไหวแล้วผมจะฆ่าตัวตายผมก็บอกไปบอกว่ามึงตายแล้วสำนักง,งานวิชาติจะเหลืออะไรถ้าเป็นลูกผู้ชายจริงกลับมารับผิดชอบสิ่งที่ทำ กลับมาชี้แจงสังคมถ้าคุณเป็นตำรวจคุณต้องมีเกียรติผิดก็ต้องยอมรับผิดหนีไปไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นมามีแต่เลวร้ายเขาก็บอกว่าพรุ่งนี้พี่มารับผมที่ชนบุรีผมก็ได้นำเรียนท่านผู้ชัการตำาตารวจคูรภาคหซึ่งท่านผู้ชาัการก็ได้นำเรียนพบตรก็ได้รับอนุมัติให้เดินทาง ก็ออกมาจากพิษณุโลกตอนประมาณ9โมงเสร็จแล้วก็มีโทรศัพท์เข้ามาตอนประมาณสักเที่ยงกว่าถามว่าพี่มารับผมหรือเปล่าผมบอกกำลังไปเขาก็ถามว่าถึงไหนแล้วผมก็บอกว่าอีกประมาณสองสามชั่วโมงถึงเขาก็บอกว่าสี่โมงเย็นพี่มายืนรอนหน้าสถานีตำรวจพุทธนแสนสุขพี่ยืนคนเดียวนะอย่ามีอาวุธนะ ผมบอกได้ผมก็แต่งเครื่องแบบไปยืนอยู่หน้าโรงพักแสนสุขประมาณ15นาทีก็มีรถเก๋งสีขาวก็มาจอดก็มีคนลงมาจากรถแล้วก็ใส่แมสอย่างเงี้ยก็เดินมาหาผมเขาบอกพี่ครับผมโจ้ผมหันไปทีรถเก๋งคันนี้ก็วิ่งไปแล้วก็เลยไม่ได้ดูเลขทะเบียนเสร็จปุ๊บผมก็เข้าไปที่สถานีตำรวจภูธรแสนสุขทำบันทึก ลงประจําวันแล้วก็ได้นําเรียนผู้ข้าชาเพื่อ,อรายงานท่าน,นาปบตลอทราบแล้วก็นําตัวสาวโจมาส่งให้พนักงานสอบสวนที่กองปราบครับ